ต้องพิเศษแค่ไหนเนี่ย ต้องชิมก่อนนะเนี่ย ถึงได้ยอมกินอ่ะ <laughs> กินไปลูกกินไป เอ๊ อย่าขัดจังหวะการกินนะ พูดมากเดี๋ยวหนูไม่กินนะหม่ามี เดี๋ยวพี่รวยไม่กินแล้วหม่ามีจะเสียใจนะ เสียใจอะไร แม้กระทั่งพี่รวยยังไม่ยอมกินอาหารที่หม่ามีทำให้อะไรอย่างเงี้ย ซีซ่ากินอิ่มแล้วนั่นไปอยู่ข้างหลัง อันนี้หิวตื่นมาแล้วหิว กินเองอะเนี่ย ชิมพอชิม ชิมป้อนนะไม่เอา มามีเดี๋ยวหนูกินเอง อันนี้มามีทอดหมู ทอดไก่ แล้วก็สับคู่กัน สับให้เป็นอาหารนั่นนะนะ ฟันเขาแบบไม่ค่อยมีอ่ะ คือเขามีอะแหละ แต่ว่ามันข้างหน้าเขามันไม่ค่อยโอเคแล้วไง มันหายไป 2-3 ซี่ มีก็เลยแบบบดอาหารทำแบบนี้ให้ดีกว่า นี่คือตัวผู้ ประมาณนี้ทำใจหน่อย <laughs> กินเสร็จแล้วเขาจะต้องประมาณเนี้ย ดู เหลืออยู่แค่เนี้ย